อย่างไรก็ตามนี่เป็นตัวเลขที่เมื่อเมื่อสักครู่กล่าวไปนะครับปีที่แล้วเนี่ยอเมริกานำเข้าน้อยลงถึง สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่สัญญาณไม่สู้ดี นะครับแม้ว่า พี เอ็ม ไอ ในเดือนล่าสุดนะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบ นิดๆนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยจากเทรนด์ที่มันนำเข้าน้อยลงในปีที่แล้วเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นกระแสที่ สร้างความหวั่นวิตกนะครับในเรื่องของ สภาพเศรษฐกิจที่แท้จริงของสหรัฐก็ได้นะครับว่ากำลังซื้อของอเมริกาเนี่ยจะเป็นอย่างไรในระยะถัดไปเพราะอเมริกาอย่างที่บอกว่าเป็นตลาดสำคัญของไทยถ้ากำลังซื้อของเขาไม่ฟื้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมูลค่าส่งออกจากไทยไปยังตลาดหลักอเมริกาน่าจะ drop ลงแล้วก็มีผลกระทบต่อภาพรวมของมูลค่าการส่งออกของไทยในปีนี้แน่ๆนะครับ โอเคทิศทางราคาน้ำมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ชี้ถึงเรื่องของความอ่อนแอ ของเศรษฐกิจโลกนะครับต้องใช้คำนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าแม้ว่าจะเกิดภาวะสงครามที่ก็คาดกันว่าหลายประเทศน่าจะมีการสต็อกน้ำมันนะครับก็อาจจะน่ามันควรจะดึงให้มันเกิดราคาน้ำมันที่มันเพิ่มขึ้นนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตลาดจีนที่ยังไม่ฟื้นนะครับคือเรื่องของ production ที่ยังไม่ได้ฟื้นกลับมาเต็มตัวนะครับความต้องการท่องเที่ยวที่ลดต่ำลงคนจีนไม่ออกไปเที่ยวนะครับมันก็เลยทำให้เรื่องของ ในภูมิภาคในจีนเนี่ยนะครับ demand น้ำมันเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นนะครับเพื่อพอเข้าตรุษจีนเนี่ยนะครับตัวเลขของ ราคาน้ำมันในตลาดจีนที่ส่งราคาน้ำมันของ โอเปก เนี่ยก็เลย drop ลงชัดเจนเพราะว่า demand มันหายไปนะครับในขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยนะครับการที่ไม่ปรับเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นแสดงให้เห็นถึง ความไม่เชื่อมั่นนะครับว่าทิศทางเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยจะดีขึ้นนะครับก็เลยทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกในช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทิศทางมีทิศทางเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ดูเหมือนว่าจะ rebound กลับขึ้นมาได้ในช่วง ปลายปีที่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มเป็นขาลงกลับลงมาอีกนะครับแม้ว่าจะมีสถานการณ์ ในตะวันออกกลางก็ตามนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ชี้วัดได้ว่าเศรษฐกิจโลกยังคงยังคงมีความเสี่ยงในระยะถัดไปนะครับ สถานการณ์เรดซีนะครับคงไม่พูดคงไม่ได้นี่เป็นเรดาร์จริงๆเป็นภาพที่ทำไว้ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมแต่ว่าเช็คแล้วไม่มีความแตกต่างนะครับในเว็บไซต์ถ้าเราเข้าไปเช็คในพวก Marine Traffic นะครับก็จะเป็นตัวเลขภาพจะเป็นอย่างนี้สังเกตดูได้ตรงกลางๆนะครับตรงกลางๆระหว่างซาอุดิอาระเบียอียิปต์เยเมนเอธิโอเปียนะครับ มันก็มีเรือวิ่งอยู่นะครับตอนนั้นคือเรดซีมันยังมีเรือวิ่งอยู่นะครับอาจจะปริมาณเรือลดน้อยลงแต่ว่ามันไม่ได้หยุดวิ่งซะทีเดียวนะครับจริงๆเรดซีเนี่ยมันมีผลกระทบอยู่ค่อนข้างเยอะสถานการณ์ภาพรวมนะครับก็ต้องบอกว่าเรือสินค้า ที่วิ่งระหว่างเอเชียไปยังยุโรปนะครับยังคงมีบางส่วน ที่สามารถเจรจากับกลุ่มฮูตีเนี่ยก็ยังสามารถเดินเรือในเส้นทางได้นะครับก็ยังมีการเดินเรือได้ตามปกตินะครับแต่อาจจะมีต้นทุนที่เพิ่มมากขึ้น แต่บางสายเรือนะครับบางสายเรือที่เป็นของยุโรปแล้วก็อาจจะค่อนข้างอิงกับทางฝั่งตะวันตกเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ stop ในการเดินเรือผ่านเรดซีก็คืออ้อมกู๊ดโฮป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีใบเป็นบางสายเรือนะครับวันนี้ขออนุญาต ไม่ไม่ได้พูดชื่อสายเรือแล้วกันนะครับแต่ว่ามีบางสายเรือก็มีความแตกต่าง ระหว่างสายเรือบางกลุ่มกับอีกบางอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ถ้าบอกว่าสายเรือที่เป็น คู่หรือทางการเมืองนะครับก็จะต้องเดินเรืออ้อมนะครับมันก็จะทำให้หลักการที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็มีความต่างของสายเรืออยู่นะครับแต่ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือจะเป็นเส้นในเรื่องของเรดซีเนี่ยมีผลกระทบตรงๆก็คือเส้นที่วิ่งจะระหว่างยุโรปเมดิเตอร์เรเนียนนะครับเข้าตะวันออกกลางนะครับเข้ามาที่อินเดียเข้า มาทางมาลากาแล้วก็วิ่งไปทางตะวันออกไกลก็คือจีนเกาหลีญี่ปุ่นอันนี้จะได้รับผลกระทบแต่ว่าอาจจะไม่ได้ผลกับใน Intra Asia ก็คือในโซนจาก Far East ไป Middle East นะครับหรือมาอินเดียมาไปออสเตรเลียพวกนี้จะไม่ได้ผลกระทบจากเรดซีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอเรือมันมีการเดินเรือ ไกลขึ้นนะครับอ้อมกู๊ดโฮปไปเนี่ยมันก็อาจจะมีการ delay ของเรือบ้างระวางเรือก็อาจจะ short ไปบ้างเป็นบางส่วนก็มีผลเล็กน้อยนะครับจะบอกว่าไม่มีเลยก็คงไม่ใช่นะครับงั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยก็คือระยะเวลาเดินเรือที่วิ่งผ่านไปเนี่ยอาจจะมีระยะเวลานานขึ้นนะครับก็ประมาณจริงๆหลายหลายคนก็บอกว่าถ้าเป็น design route เนี่ยประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันแต่ว่าพอวิ่งจริงเนี่ยพอเดินเรือไกลขึ้นบางทีก็ต้องไปจอด supply นะครับพวกอาหารน้ำดื่มนะครับหรือน้ำมันเนี่ยแถวแถวแอฟริกาในบาง port นะครับก็เลยทำให้มาเดินเรือจริงมันนานขึ้นประมาณสิบสี่วันนะครับ วัตถุดิบที่เป็นฝั่งขาเข้าที่เรา import จากยุโรปเข้ามาเพื่อใช้ในการผลิตเนี่ยก็มีความล่าช้าเกิดขึ้นเหมือนกันงั้นบางอุตสาหกรรมก็จะมีปัญหาด้านภาคการผลิตนะครับพื้นที่ระวางเริ่มขาดแคลนสำหรับเส้นทางที่ระวางเรือนะครับเริ่มขาดแคลนในเส้นทางที่วิ่งไปซึ่งปกติเข้าสุเอซออกเมดิเตอร์เรเนียนนะครับวันนี้ตอนนี้ก็เริ่ม short เริ่มมีขาดแคลนบ้างแต่ว่ามันเป็นแรงผนวกกับ เรื่องของการรีบส่งก่อนตรุษจีนเหมือนเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะผู้ส่งออกจีนเนี่ยเขาจะพยายาม dump ของออกเขาก็กังวลเรื่องของเรดซีการเดินเรืออ้อมงั้นเขาก็จะพยายามดึงยอมจ่ายค่าระวางสูงๆนะครับเพื่อทำให้มีตู้ส่งสินค้าไปได้ก่อนนะครับไม่ได้สนใจว่าค่าระวางจะสูงแค่ไหนคือเคลียร์ของออกไปให้ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่ผู้ส่งออกจีนเขาทำ นะครับมันก็เลยทำให้ตลาด ระวางกับค่าใช้จ่ายในตลาดเนี่ยมันค่อนข้างสูงขึ้นนะครับแต่พอค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในสภาพตลาดก็คือถ้าเป็นลูกค้าที่อยู่ใน Middle East โดยเฉพาะ Red Sea นะครับจะมี สามสี่ port นะครับอาคอบานะครับเจด้านะครับโซนนั้น ก็จะ เจอค่าระวางรับไม่ไหวนะครับเพราะค่าระวางจากประมาณพันกว่า ยู เอส นะครับขึ้นไปถึงประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน ยู เอส นะครับมันก็เลยทำให้มีการชะลอเลื่อนการส่งมอบไปก่อนบอกว่าเดี๋ยวรอให้สถานการณ์สู้รบมันมันหยุดไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยสั่งซื้อใหม่นะครับก็เป็นอย่างนั้นงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลูกค้าที่ปกติมีออเดอร์แบบต่อเนื่องเขาก็หยุดซื้อไป นะครับถ้าจะซื้อก็คือหาเส้นทางการขนส่งที่เป็นทางเลือกอื่นนะครับเข้ามาทดแทนได้เนี่ยเขาก็จะซื้อหรือว่าสามารถหาสายเรือที่ซื้อได้ในต้นทุนที่ไม่สูงเกินไปเนี่ยจะจะกลับมาซื้อนะครับแต่ก็ปริมาณก็ต้องบอกว่าลดลงไปจริงๆนะครับคนที่ยังซื้อก็คือจ่าย ค่าขนส่งเพิ่มขึ้นซึ่งหลายกรณีที่กลับมาซื้อเนี่ยก็คือเป็นการ sharing cost ระหว่างผู้ซื้อผู้ขายก็คือไม่ได้เป็นว่าผู้ขายไทยรับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ซื้อไม่รับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางทีก็หารสองนะครับแต่แน่นอนมันก็จะกินกำไรของแต่ละฝั่งไปเนี่ยในปริมาณที่ค่อนข้างพอสมควรทีเดียวนะครับก็เลยทำให้มีการชะลอตัวออเดอร์การส่งมอบเนี่ยอยู่พอสมควรแต่ช่วงนี้นะครับในช่วงนี้ที่เป็นช่วงตรุษจีนเนี่ยพอจีนเขาหยุดการส่งออก operation หยุดเนี่ยเรือแม่จำนวนหนึ่งนะครับก็ เขาเรียกว่า skip ไม่เข้าไปใน port จีน ชะลอไปแล้วจะเข้าอีกครั้งหนึ่งก็คือหลังตรุษจีนนะครับมันก็เลยทำให้มันมีพื้นที่ระวางเนี่ยนะครับที่มันมีส่วนเพิ่มขึ้นมานะครับงั้นผู้ส่งออกที่ที่รอช่วงก่อนหน้าเนี่ยยังไม่ส่งของเนี่ยนะครับถ้าเป็นรายใหญ่พอนะครับที่สามารถที่จะเอา volume จำนวนตู้เยอะๆเนี่ยไปต่อรองกับสายเรือได้เนี่ยนะครับก็สามารถเอาช่วงเวลาเนี้ยนะครับก็คือจองระวางแล้วก็รีบโหลดของลงเรือก็อาจจะได้ค่าระวางที่ ค่อนข้างเป็นปกติก็คือถูกลงพอสมควรนะครับก็สามารถส่งได้ได้ในช่วงนี้เหมือนกันนะครับก็แต่เป็นช่วงสั้นๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่รีบส่งตอนนี้เดี๋ยวพอพ้นตรุษจีนไปจีนเริ่มกลับมาส่งอีกครั้งเนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาเรื่องของระวางตึงตัวอีกครั้งซึ่งตอนนั้นน่ะยังไม่สามารถประเมินได้นะครับว่าสถานการณ์จริงๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะว่า จีนพอเขาหยุดช่วงนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าของที่ส่งไม่ทันช่วงนี้อาจจะมาเร่งส่งหลังที่เขากลับมาทำงานอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือพอราคาค่าระวางมันปรับเพิ่มขึ้นก็มีผลต่อเรื่องของตัวต้นทุนแล้วก็เงินเฟ้อในหลายประเทศโดยเฉพาะที่เต็มๆก็คือยุโรปนะครับที่ก่อนหน้านี้เศรษฐกิจเขาก็ไม่ดีอยู่แล้วนะครับก็จะมีปัญหาต่อเรื่องของตัวต้นทุน ของราคาสินค้าที่เขาซื้อจากเอเชียไปแล้วก็น่าจะมีผลต่อกำลังซื้อของผู้บริโภคของเขาอยู่พอสมควรนะครับ ทิศทางในอนาคตไฮไลท์ใช้ตัวสีแดง นะครับตอนตอนนี้ต้องยอมรับว่ายังประเมินไม่ได้ชัดเจนนะครับเพราะว่าถ้าใครที่ติดตามข่าวก็จะเห็นว่าเรื่องของสถานการณ์การสู้รบในตะวันออกกลางมันก็มีการขยายวงไปเรื่อยๆจากเริ่มที่ แค่อิสราเอลกับฮามาสที่รบกันเนี่ยแล้วมันจำกัดวงเฉพาะในในพื้นที่ประเทศอิสราเอลเท่านั้นเนี่ยไม่ได้มาทั้งการขนส่งทางทะเลนะครับในช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วเรา forecast ว่าไม่น่ามีผลกระทบต่อเรื่องของ maritime ถ้ามันไม่ขยายวงนะครับพอเข้าปลายพฤศจิกาต้นธันวากลุ่มฮูตีเริ่มขยับตัวนะครับ โจมตีเรือสินค้าที่วิ่งผ่านช่องแคบ บับอัลเมดับนะครับอันนั้นก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ มีผลกระทบนะครับในเรื่องของเรดซีเกิดขึ้นมีเรือเริ่มวิ่งอ้อมนะครับอนาคตจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ขึ้นอยู่กับการขยายวงของการสู้รบนะครับเพราะการปราบปรามในเยเมนเนี่ยสหรัฐอเมริกากับอังกฤษกับกองเรือพันธมิตรก็เห็นข่าวก็คือพยายามจะปราบปรามอยู่เรื่อยๆถ้ามันมีการขยายวงขยายขนาดของสงครามไปในประเทศอื่นใกล้เคียงเนี่ยอันนี้จะเริ่มทำให้ตะวันออกกลางอาจจะเป็นภูมิภาคที่เป็น war zone แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอันนั้นก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เรื่องของสถานการณ์การค้าคือเรืออาจจะไม่ใช่แค่บางลำละนะครับที่สามารถ ไม่ใช่แค่บางลำที่ยังสามารถวิ่งผ่านเรดซีได้อาจจะกลายเป็นทุกลำวิ่งไม่ได้ต้องวิ่งอ้อมกูดโฮปทั้งหมดแล้วทำให้ต้นทุนแล้วก็ปริมาณระวางเรือในตลาดเนี่ยจะเริ่ม short อย่างรุนแรงก็ได้เหมือนกันงั้นสิ่งที่ต้องติดตามก็คือเรื่องของ มีสองประเด็นนะครับเรื่องของสถานการณ์ประเด็นที่หนึ่งตรงๆก็คือเรื่องของเรดซีกับใน Middle East ว่าจะมีสถานการณ์การ สู้รบอย่างไรนะครับกับอีกอันนี้ก็คือผลจากเรื่องของ Chinese New Year นะครับเมื่อจบแล้วเนี่ย demand การขนส่งของจีนเนี่ยจะยังเข้มข้นเหมือนกับช่วงก่อนตรุษจีนหรือไม่นะครับถ้าเกิดว่ามันเบาลงเนี่ยสถานการณ์ก็อาจจะไม่ได้รุนแรงมากนักเหมือน ช่วงที่ผ่านมานะครับต้องติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดกันต่อไปนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือก็ยังบอกว่าโชคดีสำหรับประเทศไทยนะครับเพราะจากที่เรา cross check ไปเนี่ยก็ยังพบว่าหลาย port นะครับที่เป็นช่องทางการเดินเรือหลักเนี่ยแน่นแต่ว่าของไทยเราที่แหลมฉบังยังไม่พบว่ามีความแออัดจากเรือสินค้าที่มัน delay มานะครับแต่อาจจะเจอว่า มีสภาพการ ขาดแคลนตู้ปริมาณตู้สินค้าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยอาจจะเริ่มตึงตัวเพราะว่าสายเดินเรือเนี่ยเขาจากเดิมที่เคยใช้เรือขนาดใหญ่สามารถเข้าไปในหลาย port ได้แต่พอเขา delay ที่ต้องเดินเรืออ้อมกูดโฮปเนี่ยเขาก็เลือกที่จะ skip บาง port แล้วก็เทียบท่าเฉพาะ port ที่เป็น hub ใหญ่ๆเท่านั้นแล้วก็ใช้เรือ feeder คอยตู้ไปยังท่าเรือ ที่เป็นท่าเรือรองๆซึ่งแหลมฉบังเราก็ใช้วิธีนี้นะครับก็มีเปลี่ยนจากเรือใหญ่เป็น feeder วิ่งเข้ามาก็อาจจะทำให้ตู้ ตู้เปล่าที่สามารถถ้ามากับเรือแม่เนี่ยมันมาได้เยอะแต่พอมากับ feeder เนี่ยอาจจะต้องลดสัดส่วนตรงนี้ลงเพราะว่าเรือ feeder ต้องรับตู้สินค้าที่บรรทุกเป็นตู้หนักไว้ก่อนนะครับอันนั้นตัวตู้เปล่าก็จะเข้ามาน้อยลงในช่วงนี้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ยังไม่ถือว่า short รุนแรงนะครับอาจจะตึงตัวใช้คำนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ปริมาณระวางที่ออกไปเนี่ยก็มีผู้ส่งออกหลายเจ้าก็บอกว่ายังไม่สามารถ ได้ค่าระวางที่ดีแล้วก็ไม่ได้ปริมาณระวางที่เพียงพอนะครับก็อาจจะต้องมีการ delay เกิดขึ้นนะครับดังนั้นตัวนี้เนี่ยจะบรรเทาเบาบางลงก็คือขึ้นอยู่กับสถานการณ์เรดซีในภาพรวมนะครับ แต่ก็ยังเป็นโชคดีที่ค่าระวางใน เอเชียด้วยกันเองนะครับอย่างไปญี่ปุ่นเนี่ยค่าระวางไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนักนะครับก็ยังอยู่ในอัตราที่ยังค่อนข้างทรงๆนะครับแต่ถ้าไปอย่างสิงคโปร์ที่เป็น hub หลักเนี่ยก็จะเริ่มพอ spread เรือมีการตึงตัวเนี่ยค่าระวางก็ปรับเพิ่มขึ้นในบ้างจากปกติประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบตอนนี้ก็เริ่มไปอยู่ประมาณเกือบสามร้อยนะครับแต่น่าจะเป็นช่วงสั้นๆเดี๋ยวพอพ้นตรุษจีนไปน่าจะเบาลงส่วน ไปสหรัฐอเมริกานะครับที่ตอนนี้ West Coast อยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อยห้าสิบ นะครับในกรณีที่เป็นตู้สั้นนะครับตู้ยาว ห้าพันสี่ร้อย ไป East Coast หกพันสามร้อย ตู้สั้นตู้ยาว เจ็ดพันสองร้อย อันเนี้ยนะครับก็คงเป็นตัวหนึ่งที่มีการปรับเพิ่มขึ้นจริงๆเหมือนกันแต่ว่าเป็นผลกระทบจากเรื่องของตรุษจีนนะครับแล้วก็เรื่องของ การขนส่งที่ผ่านคลองปานามาได้ยากในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะทำให้ตัว ค่าระวางที่ไปยัง ยู เอส West Coast กับ East Coast เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นส่วนยุโรปก็ จริงๆเพิ่มขึ้นพอสมควรมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ มีประกาศอ้อมกู๊ดโฮปนะครับแล้วก็ surcharge ที่อ้อมกู๊ดโฮปเนี่ย บางสายเรือนะครับขออนุญาตไม่ไม่เอ่ยชื่อนะครับตู้สั้นอยู่ที่เพิ่มขึ้นประมาณสองร้อยเหรียญตู้ยาวเพิ่มขึ้นประมาณสี่ร้อยเหรียญนะครับก็ มีการปรับเพิ่มขึ้นของค่าใช้จ่ายแต่ว่าถ้าเกิด เป็นกรณีของเขาเรียกว่าเป็นตู้ spot นะครับก็คือถ้าเป็นผู้ส่งออกรายย่อยที่อาจจะไม่ได้จองระวางหรือ book ไว้ล่วงหน้านานๆเนี่ยอาจจะเจอค่าระวางที่แพงกว่า surcharge อาจจะมากกว่านี้นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่เกิดขึ้นอันนี้เป็นเป็นข้อมูลล่าสุดนะครับที่ที่ sharing กันกับทางหน่วยงานภาครัฐเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองเมื่อวานนี้นะครับ โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างของค่าระวางที่ประกาศอันนี้เป็นของสายเรือเมอร์นะครับก็เดี๋ยวแชร์สไลด์กับทางทีมอาจารย์ได้แต่จริงๆก็เข้าไปเช็คในเว็บไซต์ได้นะครับเขาก็มีการ publish อยู่บนเว็บไซต์ว่าใน route ต่างๆเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรเช่นกรณีนี้ Far East นะครับไป North ยุโรปนะครับตู้สั้นสองร้อยตู้ยาวสี่ร้อยตู้ High Cube สี่ร้อยห้าสิบนะครับแต่ถ้าเกิดว่า มันจะมีบวกได้ Peak Season Surcharge เข้ามานะครับก็ ไปยังยุโรปเหนือเนี่ยตู้สั้นห้าร้อยตู้ยาว หนึ่งพัน นะครับมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ ที่มีการเรียกเก็บในช่วงในช่วงนี้นะครับก็มาติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทั้งค่า freight กับ surcharge พวกเนี้ย มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของตลาดอาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้ในระยะเวลาสั้นนะครับอันนั้นก็ต้องมีการติดตามสำหรับผู้ส่งออกเราเองเราก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ภาพรวมของค่าระวางนะครับที่ให้ดูเมื่อสักครู่ก็เป็นตัวอย่างนะแต่ดัชนีเซี่ยงไฮ้ Container Freight Index นะครับก็เปรียบเทียบช่วงปลายปี ยี่สิบเก้า ธันวากับ ยี่สิบหก มกราคมก็จริงๆดัชนีในภาพรวมแล้วบอกว่า ก็เพิ่มขึ้นนะครับประมาณ สี่ร้อย คือจริงๆปลายปีเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากเรดซีจากช่วงก่อนตรุษจีนละนะครับค่าระวางเริ่มดีดขึ้นมาพอสมควรนะครับแต่ก็ยังไม่หยุดนะครับในช่วงปลายเดือนมกราคมก็ยังปรับเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเลขก็ขึ้นมาอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับเพิ่มขึ้นมาอยู่พอสมควรนะครับก็ถ้าดูจากกราฟที่อยู่ทางด้านขวานะครับก็สังเกตได้ว่าช่วงปลายเนี่ยตั้งแต่ ธันวาคมนะครับอาจจะบอกว่าช่วงกลางเดือนเนี่ยก็เริ่มเริ่มเชิดหัวขึ้นนะครับแต่พอเป็นปลายเดือนต่อมกราเนี่ยค่าระวางดัชนีเพิ่มขึ้นเกินเท่าตัวจากช่วงต้นธันวาเนี่ยอยู่ระดับประมาณ หนึ่งพัน อยู่เลยนะครับแต่พอขึ้นมาในช่วงปลายเดือนมกราเนี่ยนะครับขึ้นมาถึงประมาณ สองพัน กว่านะครับประมาณ สองพันสองร้อย ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับในขณะเดียวกันปริมาณตู้เปล่าที่เรา import ในช่วงปีที่แล้วเนี่ยถ้าอยู่ในตารางด้านล่างนะครับตรงช่องที่เป็นสีส้มเนี่ยนะครับ comparison นะครับจะสังเกตได้ว่าตัวตู้เปล่าในช่องเหลืองอันล่างสุดเลยเนี่ยนะครับจะเป็น ตัวเลขสีแดงอยู่ในวงเล็บก็คือลบไป สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เรา import ตู้เปล่าเข้าประเทศเราเนี่ยน้อยลงนะครับในช่วงปี ที่ปีที่แล้วนะครับแม้ว่าจะมีปริมาณตู้สินค้านำเข้าเพิ่มขึ้นนะครับเป็นตู้หนักเนี่ยเข้ามาเพิ่มขึ้นแต่ตู้เปล่ามันก็ drop ลงทำให้ปริมาณของตัวตู้เนี่ยนะครับมันอาจจะ อยู่ในสภาวะที่ตึงตัวนะครับอะไรก็เป็นเหตุปัจจัยที่อาจต้องต้องเฝ้าระวังนะครับ
โอ๊ะเว้าหยังดอกพ่อใหญ่
โอเคทีนี้ assumption ของ ปีหน้านะครับที่จะ forecast ว่าแต่ละกลุ่มสินค้าจะเป็นยังไงเนี่ยสมมติฐานที่เราตั้งไว้ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยจะวิ่งอยู่ระหว่าง สามสิบสี่ บาทต่อ ยู เอส จนถึง สามสิบหก บาทต่อ ยู เอส นะครับต้นทุนราคาน้ำมันเนี่ยเราคาดการณ์ว่าน่าจะวิ่งระหว่าง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ยู เอส ต่อบาร์เรลนะครับส่วนดัชนีค่าค่าระวางเนี่ยเราคิดว่าขึ้นแน่นอนนะครับอาจจะยังไม่ได้ point ตัวเลขว่าเป็นเท่าไหร่แต่ว่าขึ้นจากปีที่แล้วที่ปีที่แล้วเนี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณ เก้าร้อยกว่าคือประมาณพันหนึ่งนะครับประมาณพันหนึ่งนะครับแต่ปีนี้เราคิดว่าน่าจะขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ยในอัตราที่พอสมควรนะครับแล้วก็คิดว่าหลังตรุษจีนเนี่ยอาจจะลงจากตอนนี้ที่ประมาณ สองพันสองร้อย จุดเนี่ยลงไปก็อาจจะสัก สิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าไม่น่าจะลงเยอะเพราะว่ายังมีแรงกดดันจากเรดซีเนี่ยมาเป็นตัวค้ำให้ค่าระวางมันยังอยู่ในอัตราที่ยังค่อนข้างสูงอยู่นะครับนั้นตัวนี้ก็เป็น forecast เป็น assumption ที่เราตั้งไว้นะครับสำหรับในการ forecast ในปีนี้ นะครับงั้นการ forecast ในปีนี้เนี่ยถ้าเทียบเป็นรายกลุ่มสินค้านะครับว่าภาพรวมเนี่ยเราคิดว่าวิ่งอยู่ประมาณบวก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คงไม่ได้เปลี่ยนจากตรงนี้แม้ว่า Red Sea จะเริ่มมีผลกระทบเราคิดว่าที่เรา forecast ไว้ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยถึงตอนนี้นะครับน่าจะมีผลกระทบเชิงลบมากกว่าเชิงบวกนะครับก็ตัวเลขอาจจะอาจจะแย่ลงกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเรายังไม่อยากจะมีการปรับตัวเลขแค่บอกว่ามันมีปัจจัยเสี่ยงอยู่พอสมควรนะครับส่วนของสินค้าข้าวปีแล้วเนี่ยโตไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งออกเพิ่มขึ้นได้ประมาณสิบล้านตันนะครับแต่ปีแล้วได้รับอานิสงส์จากทั้งปริมาณส่งออกที่เพิ่มขึ้นราคาที่เพิ่มขึ้นก็โตไปค่อนข้างเยอะ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ของปีนี้เราคาดว่าน่าจะทรงตัวเพราะว่าจริงๆแล้วสถานการณ์เรื่องของเอลนีโญปีที่แล้วเนี่ยอาจจะมีผลต่อปริมาณของข้าวที่เราจะส่งออกได้ในปีนี้นะครับ ยางพาราปีที่แล้วหดตัวไปเยอะครับประมาณลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ก็เลยคาดการณ์ว่า น่าจะ ไม่น่าจะหดตัวเหมือนปีที่แล้วละนะครับน่าจะกลับมา recover กลับมาได้นิดหน่อยประมาณ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นการเติบโตทางด้านของปริมาณและมูลค่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ เศรษฐกิจจีนว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะจะแยกเป็นสองส่วนถ้าเป็นยางพาราที่เป็น ยางพาราพื้นฐานนะครับเป็นยางพาราดิบพวกนี้เนี่ยนะครับอาจจะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ฟื้นตัวของประเทศจีนแต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ยางพาราเนี่ยนะครับวันนี้อาจจะต้องดูถึงหลายสินค้าประกอบกันนะครับ ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังปีแล้วทรงตัวนะครับเนื่องจากปัญหาเรื่องของ supply มันไม่มันมีไม่มากนะครับปีนี้คาดว่าความต้องการจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็แต่อย่างไรตัวที่ยังเป็นปัญหาคือเรื่องของตัว supply นะครับปริมาณผลผลิตอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่ก็เลยคาดว่าน่าจะสวิงอยู่ประมาณ ทรงตัวไปจนถึงบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกลุ่มอาหาร คาดว่าไม่น่าจะเติบโตเปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้วปีแล้วอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับปีนี้ก็น่าจะเท่าเดิมประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่า global demand ค่อนข้างทรงตัวนะครับไม่ได้สวิงไปมากนักเพราะว่าความต้องการอาหารจากประเทศไทยเราก็เป็นตัวหนึ่งที่ มีความต้องการต่อเนื่องแต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือ raw material ที่เราอาจจะมีไม่มากพอน้ำตาลทรายปีแล้วเติบโตถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ในระดับที่ทรงตัวเพราะว่าตัวเลขปลายปีนะครับการหีบอ้อย เข้าไปผลิตเป็นน้ำตาลเนี่ยนะครับมันอาจจะได้รับผลกระทบจากเรื่องของภัยแล้งปริมาณของอ้อยที่หีบได้เนี่ยจะมีปริมาณของน้ำตาลที่น้อยลงนะครับ ตัวต่อมาคือยานพาหนะอุปกรณ์และส่วนประกอบนะครับปีแล้วเนี่ยกลับมา recover ได้พอสมควรประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปีนี้นะก็ตัวเลขเราคิดว่าน่าอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตัวที่รับผลกระทบก็น่าจะเป็นพวกกลุ่มชิ้นส่วนยานยนต์ที่อาจจะไม่สามารถส่งไปในพื้นที่ตะวันออกกลางหรือแอฟริกาเหนือได้อาจจะมีผลกระทบเชิงลบในกลุ่มนั้นนิดหน่อยนะครับแต่ว่ากลุ่มยานยนต์เนี่ยเริ่ม recover กลับมาได้พอสมควรแล้วนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าปีแล้วเนี่ยก็ recover กลับมาได้ในช่วงปลายปีนะครับ โตอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ปีนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ จะค่อนข้างเหวี่ยงหน่อยนะครับความตัวเลขที่ forecast เนี่ยเนื่องจากมีความต้องมีเรื่องของ demand ที่ค่อนข้างไม่ชัดเจนนะครับว่ายังมีความเสี่ยงนะครับแล้วก็มีคู่แข่งที่อาจจะดั้มราคามาแข่งด้วยแม้ว่าจะมีการย้ายฐานการผลิตมาในประเทศไทยเนี่ยแต่ว่าเรื่องของการ allocate นะครับการผลิตอาจจะขึ้นอยู่กับตัว headquarter ในต่างประเทศที่จะบอกว่าเราจะผลิตมากน้อยจะแค่ไหนแล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาวะต้นทุนของบ้านเราด้วยนะครับว่าต้นทุนเราสามารถ control ได้ดีแค่ไหนเพราะว่า headquarter เวลา เอ่อ allocate คำสั่งซื้อเนี่ยนะครับเขาจะดูจากว่าประเทศไหนผลิตกับต้นทุนที่ต่ำกว่าประกอบกับมีโมเดลอะไรที่สามารถผลิตในประเทศไหนได้ด้วยนะครับ พลาสติกและเคมีภัณฑ์ปีแล้วหดตัวเยอะนะครับลบยี่สิบนะครับปีนี้เนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องของราคาอยู่แล้วก็ความต้องการใน global ยังถือว่าค่อนข้างชะลอตัวแต่ก็เนื่องจากปีแล้วเนี่ยฐานต่ำมากในส่วนผู้ประกอบการเองก็คิดว่าไม่น่าจะต่ำไปมากกว่านั้นนะครับแต่ว่าอาจจะทรงตัวหรือว่าบวกไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับพลาสติกและเคมีภัณฑ์วัสดุก่อสร้างปีแล้วหดตัว ครับเนื่องจากว่าตลาดอสังหามันซบเซามากทีเดียวในช่วงปีที่ผ่านมาปีนี้ก็ยังไม่ได้เห็นทิศทางว่าจะฟื้นเพราะว่าพอเกิด geopolitics ที่รุนแรงเนี่ย ผู้บริโภคเองก็ค่อนข้างจะกังวลเรื่องของการซื้อขายสินค้าที่ก่อให้เกิดหนี้ในระยะยาวนะครับ สิ่งทอนะครับปีแล้วลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้โอกาสก็ยังคาดว่าน่าจะกลับมาเป็นบวกได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือ เอ่อมันมีการย้ายฐาน ออกจากประเทศไทยไปเยอะเหมือนกันแล้วโรงงานที่ตั้งอยู่คือเป็นโรงงานกลุ่มที่มีลูกค้าที่แน่นอนนะครับงั้นออเดอร์ก็จะไม่ได้สวิงมากนะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือกลุ่มทุนที่เข้าไปตั้งโรงงานในเวียดนามหรือประเทศอื่นเนี่ยอาจจะมีการสวิตช์ออเดอร์ไปให้กับโรงงานในเวียดนามเพิ่มขึ้นอาจจะมีผลทำให้ตัวเลขของบ้านเราลดลดลงได้เช่นเดียวกันนะครับ ผลิตภัณฑ์ยางนะครับปีที่แล้วหดตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กลุ่มของผลิตภัณฑ์ ถุงมือยางทางการแพทย์อะไรเป็นตัวที่ชัดเจนนะครับของปีนี้นะครับเราก็ยังคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นตัวเลข forecast ที่ที่เราวางไว้เหมือนเดิมนะครับก็เป็นตัวเลขที่ forecast แยกของรายกลุ่มสินค้าให้กับพวกเราเห็นนะครับว่าปีนี้เราคิดอย่างไรแต่ภาพรวมก็น่าจะ most likely case อยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับความเป็นไปได้ working target อยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้เหมือนกันซึ่งในปีนี้ ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะทำในเรื่องของตัว business matching ไปในต่างประเทศหาคู่ค้าใหม่นะครับเพื่อมาชดเชยตัวเลขที่คิดว่า มันมีความเสี่ยงทางเศรษฐกิจแต่ geopolitics จะเป็น factor ที่ทำให้เราอาจจะทำการค้ายากสักนิดหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ โอเคครับก็คงเป็น สไลด์สุดท้ายที่จะแชร์นะครับแล้วก็จะเข้าสู่ช่วง session ของการถามนะครับ มีส่ง สไลด์ให้กับทาง อาจารย์สุวัฒน์แล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์สุวัฒน์น่าจะมีส่งให้กับทางทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขออนุญาตเปิดให้ทุกท่านมีการถามเลยครับอาจารย์สุวัฒน์ยังไม่ถึงห้อง ผมพูดเร็วไปว่าอาจารย์ โอเคครับอาจารย์สุวัฒน์อาจจะยัง on the way นะครับมีคำถามเชิญเชิญได้เลยนะครับ
เอ่อครับครับจากวิกฤตสถานการณ์ในทะเลแดงเนี่ย คือตอนเนี้ย ทางด้านการขนส่งทางเรือเนี่ยมันยังไม่มีผลกระทบกับทาง supply chain โรงงานที่ผลิตสินค้าไปต่างประเทศใช่ไหมครับ คือ คือแบบว่ามัน
จริงๆครับ
เราได้รับผลกระทบแบบปลายๆใช่ไหมครับหรือว่าเราไม่มีผลกระทบเลยในด้านนี้
จริงๆมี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 ผลกระทบครับจะบอกว่าปลายๆซะทีเดียวก็ไม่ถูกนะครับคือมีผลกระทบที่อาจจะแตกต่างกันออกไปแต่ว่าในแง่ที่สำคัญก็คือกลุ่มสินค้าที่เราส่งไปยังตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นพวกชิ้นส่วนยานยนต์นะครับ เรื่องของกลุ่มอาหารพวกนี้ได้รับผลกระทบชัดเจนแล้วนะครับเพราะว่าลูกค้ามีการชะลอในเรื่องของตัวคำสั่งซื้อนะครับที่เข้ามาอันนี้จะว่าน่าจะชัดเจนเลยแล้วก็กลุ่มที่ไปยังยุโรปนะครับเองเนี่ย ได้รับผลกระทบทั้งขาเข้ากับขาออกนะครับก็มีทั้งส่วนที่เป็น เครื่องจักรอุปกรณ์ที่เราซื้อเข้ามานะครับเพื่อใช้ในการ ติดตั้งเป็นเครื่องจักรในโรงงานนะครับหรือว่าการ supply ให้กับโรงงานอื่นนะครับก็มีผลกระทบก็คือมันมีการ delay ของเครื่องจักรอุปกรณ์ที่เข้ามาอยู่พอสมควรนะครับถามว่ามีผลกระทบในภาพรวมมีมีค่อนข้างเยอะทีเดียวด้วยนะครับว่า ตัวแรงกดดันอย่างที่บอกไปว่าพอมันมีเรื่องของ Red Sea เนี่ยมันทำให้ตลาดตลาดเรือเนี่ยมันเกิดการตื่นตัวนะครับแล้วก็มีความกังวลอยู่ในหลายส่วนนะครับแล้วก็ทำให้ทิศทางของค่าระวางเนี่ยมันมีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็น กลับไปคล้ายๆกับช่วงของโควิดนะครับที่ตลาดเป็นของบริษัทเรืออีกครั้ง นะครับตลาดเป็นของบริษัทเรืออีกครั้งที่การกำหนดราคาของค่าขนส่งเนี่ย มันจะสามารถปรับเพิ่มขึ้นได้แล้วในขณะที่ เจ้าของสินค้าหรือผู้ใช้บริการเนี่ยก็จะมีความกังวลว่าเขาจะไม่ได้ตู้กับไม่ได้เรือทำให้บางครั้งมันมีการปรับเพิ่มขึ้น surcharge ปรับเพิ่มขึ้นค่าระวางก็จะมีการเปเข้าไปนะครับก็ต้องบอกว่ามันมีผลมีผลอยู่พอสมควรตัวเลขอาจจะไม่ได้มีการประเมินได้อย่างชัดเจนว่ามากน้อยแตกต่างกันอย่างไรเพราะว่าเลเวลของผลกระทบเนี่ยขึ้นอยู่กับ ไซส์ของธุรกิจนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ตอนนี้พอจีนเขาเริ่มมีตรุษจีนเนี่ย demand ของเรื่องของตู้เนี่ยเริ่มไม่มากนะครับเขาก็เริ่ม สามารถจะหาปริมาณตู้เนี่ยเข้ามาใช้ในการบรรจุสินค้าเพื่อส่งออกได้แล้วก็ค่าระวางเริ่มลดต่ำลงนะครับแม้กระทั่งไปในตลาดอย่าง Middle East ก็ตามก็สามารถจะหาตู้ได้แต่ถ้าเป็น เอ่อ เอส เอ็ม อี ที่ปริมาณตู้ไม่เยอะนะครับเดือนนึงมีตู้สองตู้พวกนี้อาจจะยังลำบากในการที่จะเจรจากับสายเรือนะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดเป็นของสายเรือครับ